สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมมือถือในราคาถูกอยู่นะฮะ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ จอห์นชาวไร่นะครับผม สะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดีและร้านนี้เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม สามก๊ก Tactics M Buffy Planet Saga Luna Origin Dragon Heir Silent God รวมไปถึงเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจจะเติมเกมลิงก์ร้านจอห์นชาวไร่อยู่ใต้คลิปแล้วนะฮะ สามารถที่จะติดต่อไปที่ร้านได้เลยนะ ที่จะเติมเกมมือถือในราคาถูก อย่าลืมนึกถึงร้านจอห์นชาวไร่นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jshow ครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะ ฉันจะมาพูดถึงเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซึ่งจะเปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงอาทิตย์แล้วเนาะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมแนวการ์ด Strategy rpg ที่เราจะได้รับบทบาทเป็น Time Keeper ออกผจญภัยไปในโลกยุคสมัยต่างๆนะครับ เพื่อที่จะกำจัดศัตรูและไขปริศนาสิ่งที่เกิดขึ้นในวันสุดท้ายของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดเข้มข้นของเกมนี้นั่นเองนะครับ ตัวเกมจะน่าสนใจและน่าเล่นขนาดไหน เดี๋ยวฉันจะ spoil ให้ฟังแบบคร่าวๆกันละกันเนาะสิ่งที่น่าสนใจในเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า นี้นะครับขอพูดถึงในส่วนของเนื้อเรื่องก่อนเลยก็แล้วกัน เนื้อเรื่องของเกมนี้นะครับคือไฮไลท์ที่น่าจะเด็ดที่สุดของเกมนี้แล้วนะ โดยเราซึ่งเป็น Time Keeper เนี่ยนะครับจะได้ออกผจญภัยไปในยุคสมัยต่างๆ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อย จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อหาเบาะแสและไขปริศนาสิ่งที่เกิดขึ้นในวันสุดท้ายของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นวันที่พายุได้โหมกระหน่ำขึ้นไปบนฟากฟ้านะครับและทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้สลายหายไปนั่นเองนะครับเราจะได้ออกผจญภัยไปในโลกยุคโบราณ ซึ่งเป็นช่วงที่เทคโนโลยียังไม่ค่อยก้าวหน้าเหมือนในปัจจุบันสักเท่าไหร่นะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจึงดูโบราณทั้งนั้นเลยนะครับแต่ในความโบราณนั้นนะครับก็ได้แฝงซึ่งความคลาสสิกที่ไม่อาจหาได้จากโลกปัจจุบัน ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เพื่อนๆเนี่ยต้องลองมาสัมผัสกันดูนะในส่วนของกราฟิกของเกมนี้นะครับจะเป็นแบบ สอง มิติสไตล์อนิเมะเต็มรูปแบบที่ได้ทำการถ่ายทอดความคลาสสิกในยุคสมัยต่างๆ ออกมาผ่านตัวละครสุดหลากหลายอันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รูปแบบการโจมตีที่ได้นำนวัตกรรมในยุคนั้นมาประยุกต์ให้เข้ากับ skill นั่นเองนะครับและ cutscene สุดอลังการที่จะช่วยทำให้เราอินกับเกมนี้ได้มากยิ่งขึ้น ในส่วนของฉากพูดคุยนั้นนะครับตัวละครก็จะเป็นงานภาพสไตล์ Live ทู ดี ที่สามารถขยับได้มาพร้อมกับเสียงพากย์เต็มรูปแบบที่เข้าถึงอารมณ์ของตัวละครในสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ซึ่งเสียงพากย์ของเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะ ส่วนตัวบทจะเป็นภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ส่วนระบบ gameplay นะครับก็จะเป็นแนว Strategy rpg ที่เราจะต้องเลือกใช้การ์ดที่ถูกจั่วขึ้นมาแบบสุ่ม เพื่อที่จะโจมตีศัตรูและสนับสนุนเพื่อนร่วมทีม ซึ่งเราสามารถผสมการ์ดซ้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการ์ดใบนั้นๆได้ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็เตรียมรับชมกับการโจมตีสุดอลังการของตัวละครแต่ละตัวที่เราเลือกได้เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีข้อมูล gameplay เพิ่มเติมที่น่าสนใจอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการเล่นในสไตล์ simulation ที่เราจะสามารถตกแต่งและฟาร์มทรัพยากรต่างๆ มาใช้งานได้ด้วย และโหมดการเล่นในสไตล์ roguelite นะครับที่มีตัวเลือกต่างๆ ให้เราเลือกเพื่อรับ buff ก่อนเข้าปะทะศัตรูนั่นเอง สรุปโดยรวมของเกมนี้นะครับเป็นเกมแนววางแผนที่โดดเด่นในด้านของเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นเป็นหลักเลยนะ มีการแก้ไขปริศนาที่น่าติดตามทิ้งเอาไว้ให้เราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับเป็นสายเนื้อเรื่องขอบอกก่อนเลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ฟังข้อมูลของเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า ไปแล้วนะครับฉันก็มีคลิปวิดีโอมาให้พวกนายดูด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าตัวเกมเนี่ยจะน่าสนใจสักแค่ไหนนะครับ ไปดูกัน
Since I can remember, I know very well that I'm alone. Until nineteen ninety-nine, I seem to see my mother.
So you have a mother?
I need to find her and all the truth about nineteen ninety-nine.
Apollo eleven. Rivaldo. Never heard of them.
Our time seems to be going backwards, Regulus. From the countdown to Millennium, the explosion of a supernova in the eighties, and I met you in the nineteen sixties. Which past do you Manus Vindictae want to reverse?
The past with the right order.
It is imperative that you join us, Manus Vindictae.
Do I have the right to say no?
I ask that thou, who bravest the storm easily, answer three questions. Lest I indulge in thy suffering.
I'll join you.
Timekeeper, are you asleep? But life is precious.
At last, all the absurdities.
Would you please pass me my heel? The owner of the woods.
Not like the little punks.
Cow! Cow!
Be careful with her gun.
A night along the way.
Birds will return.
Each moment, now night. Neither will Sotheby.
Rock, rock, change the world!
The storm that could reverse the world was caused by the original butterfly.
The storm is coming.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า เรียกได้ว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวเนาะโดยเฉพาะในด้านของเนื้อเรื่องเกมเนี่ยนะครับน่าสนใจมากๆส่วนฉากการต่อสู้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีเลยทีเดียวเนาะเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า นี้นะครับอดใจรออีกสักนิดหนึ่งเนาะวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ได้มันกันทุกคนแน่นอนครับสำหรับช่วงข่าวสารแนะนำเกมใหม่ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไป ละ